ครับมาดูเขาบ้านเขาน้อยนะครับเขาน้อยก็ ที่ถนนถนนดีดีครับเนี่ยออกรวงระดึบระดึบระดึบนะครับ อันนี้ก็จะมี เอ่อระหว่างเขาน้อยกับบ้านเขาเรียกอะไรนะบ้านบ้าน ข้างหน้าเขาเรียกบ้านอะไรนะ ข้างข้างหน้าเขาเรียกบ้านอะไร
บ้านดอนไร่ค่ะ
บ้านดอนไร่แล้วบ้านร่มเย็นดอนไร่ร่มเย็นล่ะ
ด้านมันโคกเกรินมันจะแยกไปทางขวา
ไปซ้ายมือใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้บ้านดอนไร่อันนี้ครับก็มาดูเขาน้ำแถวระหว่างบ้านดอนไร่กับบ้าน บ้านอะไรก็เรียกไป บ้านบ้านหมองคนสวย
ด้านคอนน้อย
บ้านเขาน้อย เขางามกำลังออกรวงระดึบครับระดึบ ครับก็ก็งาม ตามท้องเรื่องครับ นะครับก็มียาแซมเบิงนิดๆหน่อยๆแต่ว่าตอนนี้เขาก็ดีดหนี้นี้หน้าหมดแล้วครับ หนียาหมดแล้วครับ ไอ้ที่เห็นเป็นไอ้ ตะข่ายตะข่ายเนี่ยก็ทำข้าวเหมาเลยครับ <laughs> ผมมาดูเขาเขาทำเก็บข้าวเหมานี่กำลังตาเขาเก็บข้าวเหมาหาปลานะ เขางามนะครับ ระหว่างดอนไลกับบ้านคนน้อย ครับ โชคดีมีทั้งชัยเด้อครับเดินทางปลอดภัยนะครับ บอกตัวเองได้ ครับครับขอบคุณครับ ตอนนี้มีเพื่อนร่วมทางเดินทางเลยครับสองสาวครับสวัสดีครับครูหมองกับครู ครูหมองกับครูหญิงครับครับน่ารักสาวสวยทั้งคู่ครับ